สวัสดีค่ะ clpcar รถไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตาค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้อกำลังจะเตรียมรถนะคะ รุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ทั้งสองคันนี้นะคะ ไปส่งที่วัดค่ะ วัด ก่อนอื่นนะคะต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบริจาคนะคะกับทางวัด แล้วก็ทางวัดเนี่ยได้ติดต่อมานะคะ เพื่อที่จะใช้รถไฟฟ้าของเราเนี่ยนะคะ ใช้ในกิจของสงฆ์ค่ะ แล้วก็ใช้ในกิจกรรมต่างๆในวัดนะคะค่ะ วันนี้ค่ะ รถสองคันนี้นะคะ คือรุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ทั้งคู่เลยค่ะ คันนี้นะคะต้นอ้อกำลังจะไปส่งที่วัดสุทธิวงศาจังหวัดสุรินทร์ค่ะ คันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นั่งได้สามที่นั่งค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง เหมือนกันนะคะ ส่งที่วัดเวรุวันจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คันนี้นะคะ ที่วัดเวรุวันจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ท่านได้ติดผ้าใบกันฝนด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาไปบิณฑบาตนะคะ จะได้สามารถป้องกันฝนได้นะคะ ระหว่างที่ท่านไปทำกิจนิมนต์หรือว่าบิณฑบาตนั่นเองค่ะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นตัวธรรมดานะคะ ไม่ได้ติดผ้าใบกันฝนค่ะ รุ่นนี้นะคะ ง่ายต่อการใช้งานของวัดเลย เนื่องจากว่าอะไร วัดเนี่ยเขาใช้งานอ่ะหลายคนใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นศิษยานุศิษย์หรือว่าลูกศิษย์นะคะ ลูกวัดหรืออะไรต่างๆ หรือว่าญาติโยมที่มาเนี่ยนะคะ ข้อดีคือรถรุ่นนี้คนขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นก็ใช้ได้ คนขับรถยนต์ไม่เป็นก็ใช้ได้ คนผู้สูงอายุก็ใช้ได้ เนื่องจากว่ามันใช้มืออย่างเดียว ขับง่ายสี่ล้อไม่ล้มอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าดังนั้นเนี่ยจะเหมาะกับวัดมากๆนะคะ แล้วก็เหมาะกับทุกทุกที่ด้วยเนาะที่ตอบโจทย์สำหรับการที่เราใช้หลากหลายนะคะ ใครๆก็ขับได้นั่นเองค่ะค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้อก็ขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่างไรนะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่เป็นสักขีพยานในครั้งนี้นะคะ ขอให้ศิษยานุศิษย์ที่ร่วมทำบุญนะคะ บริจาคนะคะ ขอให้ท่านเนี่ยประสบแต่สิ่งดีๆความสำเร็จในชีวิตค่ะ วันนี้นะคะ clpcar ของเรานะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ที่เราได้เป็นสะพานบุญนะคะทำให้ท่านเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญครั้งนี้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ต้นอ้อกราบลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ